คงแปลกใจและสงสัยกันใช่ไหมครับว่า ไอ้เนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยเอาไว้ทำอะไร มีตั้งแต่ 2 3 4 5 6 7 8 9 8 10 12 14 อันนี้น่าจะเป็นรู 14 มิลนะ ประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยว เพื่อความชัวร์เดี๋ยวขออนุญาตเอาเวอร์เนียร์มาวัดดูดีไหม ว่า 14 นี้มันคืออะไร อึ๊บ ดูตรงนะครับไออันนี้ 14 นะครับ ใช่จริงๆด้วย นี่บอก 13.73 มิลลิเมตร แล้วอันนี้ 12 11.74 10 9.73 ลองตัวนี้สิเลข2นี่ก็ต้องเป็น 1 1.70 ถูกต้องนะครับ ก็คือผมไปอ่านในเว็บเขามานะครับ จากภาษาปากีส ผมก็ไม่แม่นหรอกแต่ผมก็มั่วๆดูสรุปแล้วคือตัวนี้ ใช้หมุนลูกปืนนะครับใส่ทดสอบลูกปืนหมุนว่า มันมีปัญหาไหมหมุนแล้วฟังเสียงดูแล้วดูการติดขัดประมาณนี้ครับ ว่าลูกปืนลูกนี้ สมควรที่จะเปลี่ยนทิ้งหรือยัง นี่แหละครับ ประมาณนี้แล้วก็เอาใส่มาสวมเข้าตรงนี้ แล้วก็หมุนดูว่ามัน ติดขัดหรือมีเสียง ไม่ดีตรงไหนแค่นั้นครับ นี่ลูกเล็กอีกหน่อย แต่รูเดียวกัน ก็ถึงกับบางอ้อครับ แรกๆก็นึกว่าเขาเอามา ตอกลูกปืน หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ